กลับมาแล้วค่ะ
よし。あ、これ。これ。
โอชิเดสกะ
おいしい。
超うまい、超うまい。
สวัสดีค่ะ Keiji Home ค่ะ วันนี้แม่เคจิก็ตื่นตั้งแต่หกโมงเช้านะคะ เพื่อมาทำโอเบนโตะให้เคจิ สำหรับวันนี้แม่เคจิก็จะทำเมนูง่ายๆนะคะ ก็คือข้าวปั้นไส้ปลาแซลมอนย่างนะคะ จะปั้นเป็นสองก้อนเนาะ เพราะว่าวันนี้จะทำเป็นรูปหน้าของป๊าป๊ากับหน้าเคจิคู่กันค่ะเดี๋ยวลองเอามาจัดใส่กล่องดูก่อนนะคะ ว่าจะประมาณไหนเนาะ น่าจะใส่ได้แนวนอนนะคะ นี่เนาะ นี่ เดี๋ยวจะมาตัดสลายนะคะ เดี๋ยวมาตกแต่งหน้าตากันค่ะเริ่มแรกนะคะ ก็ตัดสลายนะคะ ให้เป็นรูปร่างของผมเนาะ แล้วก็เอามาแปะได้เลยค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็คือแม่เคจิตัดได้ไม่พอดีเนาะ ก็เลยแปะเพิ่มเข้าไปนะคะผมของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะแปะแว่นตานะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆของใบหน้านะคะต่อมาก็มาแต่งข้าวปั้นรูปหน้าเคจิกันค่ะ สำหรับผมดวงตาแล้วก็คิ้วนะคะ แม่เคจิก็ตัดจากสาหร่ายแผ่นทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็จมูกนะคะ แม่เคจิก็ตัดสาหร่ายเป็นเส้นตรงเนาะ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันช่วยเขี่ยให้โค้งขึ้นไปค่ะ จมูกของป๊าป๊าก็เหมือนกันนะคะ ก็ตัดเป็นเส้นตรงแล้วก็ปรับรูปโดยใช้ไม้จิ้มฟันเอานะคะในส่วนของปากนะคะ แม่เคจิก็ใช้ปูอัดนะคะ ในส่วนที่เป็นสีแดงตัดให้เป็นรูปปากค่ะ มาเด้อเคจิตื่นแล้วนะคะ มาเช็คเบนโตะแล้ว
パパのお弁当。
ดูกันนะ
パパの顔か。パパの顔とケイの。
そうだよ。
ほら、ケイがパパ大好き。
はい、そうだよ。
ほら、
ハートは
ハート。
ハート。
パパが描いてる。
ああ、嬉しい。
これだけ？
まだですよ。
なんだか。
はい。ตอนนี้เคจิก็ไปโรงเรียนแล้วนะคะ แม่เคจิก็เหลือเวลาอีกประมาณเจ็ดนาทีนะคะ เดี๋ยวจะมีเรียนภาษาญี่ปุ่นต่อเนาะ เจ็ดนาทีที่เหลือนะคะ ก็จะกินนมนะคะ อ่า โกโก้ร้อนนะคะ ครั้งแรกนะคะ ว่าจะกินขนมปังด้วยเนาะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ทันแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดของป๊าป๊าเนาะ แต่ว่าเป็นวันที่แม่เคจิยุ่งที่สุดนะคะ เพราะเมื่อเช้าก็คือตื่นมาทำเบนโตะแต่เช้าเนาะ แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวนะคะ เสร็จก็มาเตรียมของไปโรงเรียนให้เคจิเนาะ แล้วก็เตรียมเรียนภาษาญี่ปุ่นตอนสิบโมงนะคะ เพราะว่าตอนสิบโมงเนี่ยก็คือสิบโมงเป๊ะนะคะ ครูเขาก็จะโทรมานะคะ แม่เคจิก็จะแบบว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะเลทหรือว่าอะไรทั้งนั้นเนาะ ก็จะต้องรีบกินนะคะก็จะกินโกโก้นะคะ ผสมกับคอลลาเจนเนาะ ตอนเช้า เช้าๆเร่งๆแบบนี้นะคะ ก็คือถ้าแม่เคจิไปส่งเคจิเองเนาะ ก็จะไม่มีเวลาดื่มแม้กระทั่งโกโก้นะคะ ก็คือพอส่งเสร็จก็ต้องรีบวิ่งมารับโทรศัพท์เลยนะคะ เพราะว่ารถ รถโรงเรียนเคจิมาประมาณเกือบเกือบสิบโมงเนาะ บางครั้งก็แบบว่าสิบโมงตรงเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ทันเนาะ ก็เลยขอให้ป๊าป๊าช่วยไปส่งนะคะ นี่ได้แล้วนะคะ แต่แม่เคจิขอดื่มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเรียนภาษาญี่ปุ่นกันค่ะ อุปกรณ์การเรียนของแม่เคจิก็จะมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมารับโทรศัพท์คุณครูกันเลยค่ะ おはようございます。
おはようございます。はい、おはようございます。
おはようございます。
元気ですか？
元気です。
動詞ってなってる。ふたつの動詞がくっつく。まあ、メインになる動詞が最初にあって、
突然雨が
うん。
降り出した。
うん、突然雨が降り出した。こっちの方よく使うと思う。
おかえりなさい。はい。
もう自分でもやりたくないのは。
うわー、大丈夫。お芋だ。
うん、じゃがいも。
はい。はいはい。お料理作ろう。ね。
うん、グ
ママと。
ミグミグミ。
あるよ。
グミ飲めない。
食べたいのみたいじゃない。
グミ
あるよ。
食べたいよ。
はい、順番。いやいやいやない。あー、疲れた、今日は。あー、しょうがない。あ
ママ、ママ。勉強終わった？
ー。うん、終わったよ。
勉強終わりません。
うん。終わった。
勉強、ママ勉強大嫌いがいいの。
やだ、ママ。ほら、勉強しないといけないからね。うん。かわいい、かわいい。かわいい、かわいい。คนอ้อนかわいい、かわいい。うん、กลับมาแล้วค่ะ
おしっこ。
กลับมาแล้วค่ะ
おしっこ、おしっこ、おしっこ。
最後。
食べたい。
食べ、見たい。
うん、じゃあ。
食べたでしょ。じゃじゃーん。じゃじゃーん。うわー、上手。
全部食べた。
全部食べた。
すごいね。
กินหมดแล้วเหลือแต่ผัก โออิโมะมิเซเตะวันนี้เคจิเขาไปเก็บมันมานะคะ เป็นมันฝรั่งเนาะ นี่อ้าคือได้คือด้วย นี่นะคะปาปามิเต
あ、だってそうだよね。畑から出てきたんだもんね。
นี่นะคะไปขุดมันมา ก็จะแบบมีดินติดมาแบบนี้เนาะ
畑から出てきたんだもんね。
นี่ได้เยอะเลยยิบไปเลยในโจจือที่全部取ったの
うん。
上手เก่งมาก
すごいじゃん。
すごいนี่ลูกเล็กๆก็มีนะคะนี่ชิชิสกิเดโชมิเตะจิเจนิยสุมารุคุณปู่ชอบทานนะคะ
うん。さすが。
เดี๋ยวต้มอันเล็กๆให้คุณปู่ทานเนาะちっちゃいが好きなのかわいい
うん。
<laughs> เคจิเขาชอบอันเล็กนะคะ เขาบอกว่าน่ารักほらอันใหญ่ก็มีすごいね
うん。
ありがとうねเดี๋ยวแม่จะเอาไปล้างก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก่อนที่จะล้างเดี๋ยวขอไปซักผ้าของเคจิก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เละมากเนาะก่อนที่แม่เคจิจะไปล้างมันนะคะ ก็ต้องมาซักเสื้อผ้าก่อนนะคะ นี่เลอะมากนะคะ แต่ซักแป๊บเดียวก็แห้งเนาะ ผ้าแบบนี้แบบถึงไม่มีแดดก็แห้งเร็วนะคะ ตอนนี้แม่เคจิก็กำลังล้างดินออกจากมันฝรั่งนะคะ ดำมากเลยค่ะ นี่เสร็จแล้ว แม่เคจิก็จะเลือกหัวใหญ่ๆมาสี่หัวเนาะ แล้วก็จะเอามาปอกเปลือก เสร็จแล้วก็จะเอามาหั่นให้เป็นขนาดเท่าๆกับเฟรนช์ฟรายที่เขาขายตามร้านแมคโดนัลล์นะคะ วันนี้แม่เคจิก็จะลองทำมันฝรั่งทอดให้เคจิทานนะคะ หลังจากหั่นเสร็จแล้วนะคะ แม่เคจิก็จะเอามันฝรั่งมาล้างยางออกนะคะ ก็จะล้างสัก สองสาม น้ำนะคะ หลังจากล้างเสร็จแล้วนะคะ แม่เคจิก็จะใช้ คิทเช่นทิชชู่นะคะ ซับน้ำออกจากมันฝรั่งให้หมดเนาะ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ เย็นนี้ก็อากาศดีนะคะ
わし味だ。
แต่ว่าเคจิดูเหมือนเขาจะงอแงเนาะ แม่ก็เลยพาเขาออกมาเดินเล่นข้างนอกค่ะ
大きいね。
車にだい止められるね。
えー、บ้านใหม่นะคะ จอดรถได้สองคัน
お家すごいね。
もうさんだい止まれると思うよ。
さんだい止められる。
ここと、ここと。
ああ、あれ、こっちの
そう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 。
いちだい。
にだいさんだい全部。
そう。
うん、いいなぁ。こっちがいいなぁ。あ、しかも、ジャパニーズルームあるじゃん。
わあ、
和室が。
本当だ。
なんかここと。
あ、しかもあそこもちっちゃいドアある。ほら。
本当だ。大きいよな。うん。
なんでなけやった。
あそこで。
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านขายของมือสองแถวบ้านนะคะ ก็จะพาเคจิมาซื้อของเล่นชิ้นใหม่ค่ะ
あった。ここ、ここ、ここも面白いね。あっちには、プラレールもある。
すごいね。お。
お。
お、元気だ。いる？いらない？
いる。はい。
すごいね。ถูกมากนะคะเนี่ย ร้อยบาทไม่เยอะมาก すごいね、ヘイジ君。
あ、ここにはちょっとリゴ。
結構あるね。
あ、これ、これ。
หลังจากที่เคจิเขาได้ของเล่นแล้วนะคะ เขาก็หาแต่ที่นั่งเล่นของเล่นค่ะทุกคน เขาไม่ยอมดูอย่างอื่นเลยนะคะ และร้านนี้นะคะก็มีโทรศัพท์มือสองขายด้วยนะคะทุกคน ราคาเริ่มตั้งแต่ประมาณ หกร้อยเจ็ดร้อย บาทนะคะ ไปจนถึงหลักหมื่นค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นโทรศัพท์ที่ติดสัญญาณนะคะ แบบซิมฟรีก็มีค่ะ นี่นะคะ เคจิเขาก็ได้ถือของเล่นแล้วล่ะค่ะ ไม่ต้องจับผ่านพลาสติกแล้วนะคะ
サングラスないよ。
うん。
ウェルシアでしょ。
ウエルシアいる？
そっか。
もうお家帰る？
ちょっとウエルシア寄ってくる。
帰る。
もうお家帰るよ、もう。
え？いらない。まだある。ป๊าป๊าบอกว่าวันนี้จะซื้อให้นะคะ ให้เคจิโก้ อยากได้อันนี้ นี่แพงอยู่นะคะ แม่เคจิไม่ยอมซื้อเองเนาะ เพราะว่าแพง เคยใช้ไปสองขวดนะคะ ใช้ดีมากเนาะ แต่ว่าแพงนะคะ ก็เลยเลิกใช้ไป จะโดนด่าหรือเปล่า パパこれいい？高いよ。
何これいくらする？欲しいんでしょ？
欲しい。
ああー、いいよ、しょうがないな。
かわいいケイジくん。ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เราก็ไปเดินเล่นกันมาประมาณ สองชั่วโมงนะคะทุกคน ตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วเนาะ เพิ่งจะเริ่มทำกับข้าวนะคะ แต่ว่าหุงข้าวไว้แล้วเนาะ แล้วก็วันนี้เราจะทำอาหารไทยนะคะ ก็จะง่ายๆเนาะ ทำได้อย่างรวดเร็วนะคะ ก็จะมีกุ้งแช่น้ำปลานะคะ นี่แม่แม่เคจิใช้กุ้งหวานนะคะ ก็จะมีอันนี้แพ็คละประมาณเกือบเกือบสองร้อยบาทนะคะ จะมีแค่แปดตัวเนาะ แต่ก็อิ่มอยู่นะคะเนาะ แล้วก็จะทำหมูทอดนะคะ จะทำหมูทอดให้เคจิเนาะ แล้วก็จะมีผัดผักบุ้งนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
ママ、
はい。
ここなんか取れない。
うん、取れないよ。
なんで？
ほら、これ取れないからこのままだよ。
この
うん、ได้ของเล่นมาแล้วเริ่มแรกนะคะ
まま。ほら。
แม่เคจิก็จะมาแกะกุ้งก่อนเนาะ แกะแป๊บเดียวค่ะ น่าจะใช้เวลาไม่นาน สักห้านาทีเนาะ นี่ใช้กุ้งหวานแบบนี้เลยนะคะ กุ้งที่ใช้กินแบบซูชิซาซิมิเนาะ ใช้แบบนี้เลยนะคะ อร่อยมาก แล้วแม่เคจิจะแกะก่อนนะคะ แกะให้หมดก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยผ่าหลังกุ้งพร้อมกันทีหลังนะคะ จะได้เร็ว จริงๆอ่ะ ตัวนี้นะคะ หัวกุ้งอ่ะสามารถทำซุปได้เนาะ แม่เคจิก็เสียดายเหมือนกัน แต่ว่า ก็ทำไม่เป็นนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยกินซุปด้วยตอนนี้ก็คืออากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ ก็จะไม่ได้ทำซุปมิโซะเนาะ นี่ก็แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้เนาะ
なんか気持ちいいでしょ、歩くと。ね。
こっちはない。
ก็แช่โซดาสักห้านาทีนะคะ
関係ない。ここだって車にだい オーケー だ。大丈夫でしょ。私欲しいよ、車。もう一個。スキンケアな。
อืมสกินแคร์
何なんだろうな、あのハードオフのこの。
ตอนหมักหมูนะคะ แม่เคจิก็จะใช้อันนี้เนาะ รสดีนะคะ ในการหมักหมู ก็จะหมักแค่ประมาณห้านาทีนะคะ ไม่ให้เค็มเกิน
大体、大体ご飯が。
อืม หมูของเราประมาณ ประมาณ ประมาณสามร้อยกรัมนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบกรัม แล้วก็จะใช้แค่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะเค็มนะคะสำหรับกุ้งของเรานะคะ แช่โซดาเสร็จแล้วก็จะมาแช่น้ำปลาต่อเลยค่ะและสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือน้ำจิ้มค่ะ เอาไว้ราดกุ้งแช่น้ำปลาของเรานะคะ แม่เคจิจะใช้พริกแค่สามเม็ดค่ะ เพราะว่าป๊าป๊ากินเผ็ดไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็ชอบผักชีเยอะๆเนาะ แม่เคจิก็เลยใส่เข้าไปให้เยอะหน่อยนะคะ นี่ก็ปั่นออกมาแล้วก็จะได้สีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยนะคะ เดี๋ยวแม่เคจิจะหั่นผักบุ้งนะคะ แล้วก็จะผัดผักบุ้งเนี่ยพร้อมกับการทอดหมูไปเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้หิวข้าวมากๆแล้วค่ะ มีคนเลือดกำเดาไหล โอเค 見せて。アップして。โอเค ゆっくりしなさい。เดี๋ยวจะผัดหมดนี่เลยนะคะ นี่ชามเบ้อเร่อเลย หมูทอดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดผักบุ้งก็เรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ
みんなで。お寿司食べる夜。
ほら見て。
久しぶりに。みんなでお寿司食べるか夜。
唐揚げこれこれ、唐揚げ。これ、これ、これ、これじゃがいもになってる。
ポテトじゃないの。え。
หลังทานมื้อเย็นก็ยังไม่จบแค่นั้นนะคะทุกคน เพราะว่ายังมีมันฝรั่งที่เคจิเก็บมาจากโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็เป็นมันฝรั่งที่แม่เคจิหั่นแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เนาะ แล้วก็เอาออกมาทอดนะคะ ซึ่งการแช่ตู้เย็นเนี่ยก็จะช่วยทำให้มันฝรั่งมีความกรอบนอกนุ่มในนะคะ และนี่ก็เป็นครั้งแรกของแม่เคจินะคะ ที่ทำมันฝรั่งทอดจากหัวมันสดๆนะคะ เดี๋ยวเอาไปให้เคจิชิมดูนะคะว่าเคจิเขาจะว่ายังไงบ้างเนาะ จะอร่อยหรือเปล่ามาลุ้นกันค่ะ ใช่ อันนี้คือมันฝรั่งทอดที่เคจิเก็บมันมาวันนี้นะคะ
じゃがいも。
うわ、うまそう。
あー、
うん。
じゃがいも
じゃがいもだ。
どうかなどうかな
いただきます。
今日はあれだよね。幼稚園で取ってきたんだもんね。
どうぞ。
なんか、うん、熱いな。
どうだろう。
食べてみて。大丈夫だよ。
パパも食べていい？
ああ。おいしい。
おいしい。
うん、おいしい。
うそ。
おいしいね。
うまっ。うん、おいしい。
どう？うん。
おいしい。
こっち向いて、美味しいですか？
おいしい。
え、超うまい、超うまい。
ねえ。どう？
なんでこの甘いの？甘いよね。
そう、甘い。
すごい美味しい。甘い。
うん。
Very, very sweet this potato.
うん。うん。エリありがとうね。
だからフレッシュだからだよ。
当たり前だよ。
ねえ。
วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม
新鮮。新鮮だからだよ。
แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
うん。